สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านฟีนิกซ์เนาะ แล้วก็แจนนะคะมาจาก GMMTV นะคะ ตอนนี้มีผลงานเรื่อง Sotus The Series ค่ะ นี่นะคะ แจนก็มาทำสีผมที่นี่ค่ะ อยากได้สีเข้มกว่านี้นิดนึงเนาะ ก็ผลจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะกับการปรับสีผมใหม่นะคะ โดยพี่ช่างอรรถของเรานี่เองค่ะ โอเคโอเคไหม <laughs> ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของแจนด้วยนะคะ ทางช่อง GMM นะ เรื่อง Sotus The Series ค่ะ แล้วก็ผลงานอื่นๆ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะพบกับพี่ช่างอรรถได้ที่ Phoenix Siam Salon นะคะ บ๊ายบาย